เฮ้ยตรงนั้นมันดูชุลมุนวุ่นวายอะไรกันนะเพื่อนๆทำอะไรกันอยู่ เฮ้ยเพื่อนๆเราถือป้าย stop แล้วนะเพื่อนๆหยุดตีกันได้แล้วเฮ้ยเพื่อนๆเพื่อนๆไม่หยุดแล้วเพื่อนๆกูตีแบงเลย <laughs> ตีกูตีเอาเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเอา <laughs> กูโดนจับฟาดเลย <laughs> นี่กูตีหยุดเว้ยหยุดสงบสติอารมณ์เอ้ยเอา <laughs> กูโดนตบหน้าเอากูผมหลุดเลย <laughs> เอา <laughs> มีคนมาถ่ายรูปกูอีก <laughs> ใครก็ได้ช่วยกูด้วยใครก็ได้ช่วยกูด้วยมีคนมาไล่ฆ่ากูตามกูไม่เลิกเลย <laughs> มันวิ่งตามกูมาหลายนาทีแล้วเนี่ยกูแจ้งตำรวจก่อน <laughs> เอ้ยมึงจะทำอะไรกูเอ้ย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 ตบกูตบเอ้ย แล้วมึงเจอกูมึงเมื่อกี้กูไม่ได้เล่นเอ้าเอ้ยกูตบผิดคน <laughs> เอ้ยเพื่อนๆรถไฟมาแล้วเฮ้ยเพื่อนๆที่นั่งที่ดีกว่านี้มันไม่มีต้องมานั่งกันบนรถไฟวะ <laughs> แทนที่บอกหาดแต่ทำไมหาดมันขาวยังวะเนี่ยเฮ้ย เอ้ยอะไรมันขึ้นมาวะเนี่ยเอ้ย เออเว้ยตาแรกมาก็ชิวๆเลย นี่เพื่อนๆยังนั่งกันสงบนิ่งดีเอ้ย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  เฮ้ยมีคนมานั่งต่อหลังวะแต่หน้าคุ้นๆนะเราอะ โอ้โหเฮ้ยกูว่าไม่น่ารอดแล้วอย่างเงี้ยเนี่ย เออเพื่อนๆเออเพื่อนๆมันเริ่มแล้วเพื่อนๆเอ้ยเพื่อนๆเกาะรถไฟไว้เพื่อนๆ <laughs> อะไรก็ไม่รู้แล้วมั่วไปหมดแล้วตอนนี้กูติดอยู่ตรงเนี้ย <laughs> ใครก็ได้อยู่กูด้วย <laughs> เฮ้ยกูโดดเอ้ยเอา <laughs> กูติดเฮ้ยช่วย เอา กูนึกว่ากูจะรอดแล้ว <laughs> มาดูสิทุกคนนี่หนามแหลมข้างล่างอะเต็มเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา เฮ้ยเราเพื่อนๆนี่เริ่มลงกันไปแล้วว่ะ ต้องลงตามแล้วเนี่ยดีดิ่งลงไปเลย เฮ้ยเอาโขงเอา เฮ้ยเฮ้ยกูหมุนติวเอากูรอด <laughs> เฮ้ยได้ไงวะ นี่กัปตันพอดีว่าผมมีเรื่องสงสัยกับไอ้ลูกอันเนี้ย พอดีว่าผมเนี่ยสงสัยว่าไอ้ลูกกลมๆอันนี้เนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรอะกัปตันเนี่ยมันเหมือนลูกนิมิตอะกัปตันนี่กัปตันนี่ก็ขอลองตัวนี้หน่อยนะกัปตันเนี่ยจะให้กัปตันเนี่ยแบบโฟกัสใกล้ๆอะเป็นไงละบ้างกัปตันเป็นไงมันเป็นยังไงกัปตันนี่เอา <laughs> เฮ้ยเลอวินาศแล้ว <laughs> กูไปแล้ว